กลิ่นนี่หอมตุ้ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกัน พาพ่อแม่พี่น้องมากินส้มอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เลยตำนัว ตำนัวปูดองพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตำมะฮุ่ง อันนี้ปู ปูดองค่ะ ปูดองเอ็ดใหม่ น้ำปลาแดะ น้ำปลา อันนี้น้ำปูดองพ่อแม่พี่น้อง ขาดไม่ได้เลยน้ำปูดอง อันนี้ก็ขาดไม่ได้กัน ผงชูรสค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็มะนาว ส่วนผสมเฮาก็เท่านี้ ก็ตำมะฮุ่งทั่วไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ชวนพ่อแม่พี่น้องมากินส้มนำกันค่ะ หยุดหนึ่งมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หยุดหนึ่งมื้อพอได้หายเจอค่ะ มาค่ะ มา มาตำมะฮุ่งกินส้มยามบ่ายนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หยุดค่ะ โอ้ย กินง่ายๆ สไตล์บ้านๆ คือเก่าค่ะ สไตล์บ้านๆ บ้านเฮานี่แหละแซ่บหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มา มา มากินตำนัวนำกันพ่อแม่พี่น้อง ปูดองแซ่บหลายๆ ค่ะ โถ่ ออกก่อน โซ่ โซ่ถั่วค่ะ ถั่วแขกอันนี้ นี่เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวต้องไปซื้อร้านไทย ร้านเอเซ่ค่ะ อันนี้ซื้ออยู่ร้านฝรั่ง เขาซื้อให้กินพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โชคดี แต่ถือว่าโชคดีหลาย ที่ยังได้กินค่ะ <coughs> โอ้ ฉุนพริกพ่อแม่พี่น้อง ฉุนพริกค่ะ โอ้ พริกกระเด็นออกจากครก <laughs> โอเค โซ่ ปกติตำบักหุ่งก็มักเสิร์ฟมะฮุ่งน้อย มะเขือน้อยพ่อแม่พี่น้อง มะเขือเทศน้อย แต่มื้อนี้มะเขือเทศน้อยหมดค่ะ ก็เสิร์ฟแบบนี้แทน มะเขือเทศใหญ่ น้ำปูดองค่ะ น้ำปลาแดก ข้นติดอันนี้เลย น้ำปลา ผงชูรสค่ะ ผงชูรสก็ตามชอบ น้ำมะขามค่ะ มะฮุ่งค่ะ กลิ่นนี่หอมตุ้ง <laughs> หอมตุ้งคับทิศคับแดน อื้อหือ คักหลายๆ ค่ะ เสิร์ฟปูดองไป หอมคักขนาดค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บมาเด้อกัน ตำนัวปูดองพ่อแม่พี่น้อง หอมตุ้งคับทิศคับแดน มาค่ะมา กินส้มยามบ่ายนำกันค่ะ โอ้ เผ็ด เผ็ด โอ้ แซ่บหลาย แซ่บคักหลายค่ะ แซ่บนัวกลมกล่อม คือมันได้ความกลมกล่อมจากน้ำดอง ปูดองพร้อมค่ะ เพราะมันเลยมีน้ำตาลพร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละเป็นแบบนัวเข้ากันไปเลยค่ะ ปูดองนี่เอ็ดไว้อยู่ไว้กินเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บไปเลย มา มา มาแซ่บมานัวนำกันบัดนี้ แล้วเทใส่ถ้วยก่อน โอ้ย เงาบังนะพ่อพี่น้อง เทเลย มา มา มาแซ่บมานัวนำกันพ่อแม่พี่น้อง กินส้มยามบ่ายค่ะ โอ้ย คำใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้อง เคยแนวเลอแซ่บแนวเลอก็จัดไปเลย <laughs> ตามสไตล์เฮาไปเลย มักแนวเลอเอ็ดแนวนั้นพ่อแม่พี่น้อง สะใจขนาด กินส้มยามบ่ายนำกันพ่อแม่พี่น้อง แพทย์สะใจ แซ่บนัวหลายๆ ค่ะ เสียงดังเลยเด้อค่ะ คือหนึ่งคือยำเสียงดังอยู่แล้ว สองคือมันเคอกล้องพ่อแม่พี่น้อง เคอไมโครโฟน <laughs> แฮงดังเข้าไปใหญ่อีก ปูค่ะ ปูก็แซ่บนัวหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกินได้บัดนี้ กินส้มยามบ่ายพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาแซ่บมานัวนำ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ